สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์นะวิธีการแชร์ข้อมูลด้วย Google Drive นะครับ ซึ่งเราสามารถแชร์ได้นะครับทั้งไฟล์ทุกประเภทเลยนะครับ วิธีการนะครับก็ให้เราคลิกขวานะครับโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์นะครับที่ต้องการแชร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็คลิกแชร์ Google Drive นะครับก็จะให้เราระบุนะครับว่าคนที่แชร์คือใครนะครับ เราต้องกรอกอีเมลของเขานะครับลงไป ไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือว่า Hotmail ก็ได้นะครับ ซึ่งสิทธิ์ในการแชร์นะครับก็จะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ระดับแรกคือ Editor นะครับ สามารถจัดระเบียบเพิ่มและก็แก้ไขไฟล์ได้นะครับ ระดับที่2นะครับก็คือว่าคนที่เราแชร์ไปนะมีสิทธิ์อ่านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ระดับที่ 3 ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ซึ่งผมเลือกนะครับมีสิทธิ์อ่านเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแจ้งเตือนอีเมลที่เราต้องการส่งไปได้นะครับ ซึ่งเราอาจจะใส่ข้อความลงไปนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมใส่ข้อความนะเพื่อว่าแชร์ไฟล์อย่าลืมอ่านนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็จะแสดงนะครับเป็นโฟลเดอร์นะครับที่เราแชร์ ที่เราเลือกตั้งแต่ต้นนะครับ หลังจากนั้นเราคลิกส่งนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์ไฟล์นะครับไปยังปลายทาง ซึ่งเป็นอีเมลของคนที่เราต้องการแชร์ข้อมูลได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราแชร์โฟลเดอร์นะครับ หรือว่าไฟล์ต่างๆนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นรูปคนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเปิดไฟล์ปลายทางนะครับที่เราส่งไปนะครับ ตัวอย่างของผมก็คือว่าเป็นการส่งนะครับไปยังอีเมล กรณีของผมนะครับก็จะเป็น Hotmail นะครับให้ไปคลิกนะครับที่ข้อความใหม่นะครับ และก็ไปคลิกนะครับต้นทางที่ส่งมานะครับอันนี้เมื่อผมคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์นะครับ พร้อมกับข้อความที่ผมได้แชร์นะครับ เมื่อเปิดเข้าไปนะครับ ก็จะแสดงนะไฟล์ในโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ ที่ได้ทำการแชร์ ซึ่งสามารถทำได้เพียงแค่อ่านอย่างเดียวนะ เพราะว่าสิทธิ์ทำได้ให้เพียงแค่อ่านอย่างเดียวนะครับ เมื่อเราแชร์ข้อมูลให้คนอื่นเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะยกเลิกการแชร์ ก็ให้เราคลิกขวาเหมือนเดิมไปที่แชร์ แล้วก็ให้เราไปคลิกอีเมลปลายทางนะครับที่เราได้แชร์ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะเอาคลิกนะครับตรงสิทธิ์นะครับของอีเมลปลายทางนะครับ หลังจากนั้นก็นำออกนะครับ เมื่อเราคลิกนำออกนะครับ คราวนี้เราก็ต้องบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับโฟลเดอร์ที่เราแชร์นะครับ สัญลักษณ์ของการแชร์นะครับ ก็จะหายไปนะครับ ก็แค่นี้แหละครับสำหรับการแชร์และก็การยกเลิกการแชร์นะครับ ให้กับอีเมลปลายทาง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ